ดีใจได้แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้ แบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะมัวแต่ดีใจกับสาวๆ Blackpink เมื่อมีภาพโปสเตอร์ของสมาชิกวง Blackpink ติดโปรโมทการเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่ม Pepsi ของประเทศจีน หลังจากการถ่ายภาพลงในเวยป๋อ ก็มีชาวเน็ตในประเทศจีนจำนวนมากเลยค่ะ ไม่พอใจ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากปัญหาด้านการเมือง ระหว่างประเทศจีนและเกาหลีใต้ค่ะ และปัญหาที่เรื้อรังกันมานานของจีนและสหรัฐอเมริกา เพราะประเทศเจ้าของเครื่องดื่ม Pepsi ก็คือสหรัฐนั่นเอง จึงมีดราม่าลุกลามไปถึงกระแสแบรนด์เคป๊อป รวมทั้งแบรนด์เครื่องดื่ม Pepsi เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะนำเคป๊อปมาเป็นพรีเซนเตอร์ในจีนค่ะ เรื่องนี้เลยสร้างความไม่สบายใจให้กับแฟนคลับลิซ่าทั้งในและนอกประเทศจีน เพราะกลัวว่าลิซ่านั้นจะได้รับผลกระทบในเรื่องงานต่างๆของน้องค่ะ ล่าสุดแฟนคลับอย่าง ห้าเจ็ด และ ห้าแปด ของเรา ก็ทำได้แค่คอมเมนต์ให้ชาวจีน เข้าใจว่าลิซ่าเป็นเคป๊อปแต่เป็นคนไทยค่ะ ซึ่งก็พยายามปกป้องลิซ่าอย่างนิ่มนวลมากที่สุด สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าประทับใจ ห้าเจ็ด และ ห้าแปด มากเลยค่ะ ว่ากันว่ามีทั้งแฟนคลับที่ support เดนายจาก Youth With You รวมทั้งแฟนคลับของศิลปินที่จีน ก็มาร่วมถล่มบอกว่าลิซ่านั้นเป็นคนไทย แต่ว่าเช้านี้ก็ต้องจบดราม่าค่ะ ด้วยการที่ Pepsi เองประกาศลงในเวยป๋อว่า Blackpink นั้นเป็นแบรนด์ spokesperson ของ Pepsi ในเอเชียแปซิฟิก ไม่ใช่แค่ที่จีนอย่างเดียว อย่างที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้ ซึ่ง Blackpink เป็นแบรนด์ spokesperson ของ Pepsi ซึ่งได้แก่ประเทศไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และจีน ดังนั้นก็เป็นอันว่าจบดราม่า Pepsi แบบสวยๆค่ะ เช้านี้ก็มีสัญญาณการสนับสนุน Pepsi พร้อมๆกับนมเปรี้ยวฮากวาชิงลูของลิซ่าไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างนี้ที่ประเทศไทยเราก็อาจจะได้เห็นการโฆษณา Pepsi ของสาวๆ Blackpink ในประเทศไทยเร็วๆนี้อย่างแน่นอน จบแบบสวยๆด้วยคลิปเต้นเพลงไอศครีมของลิซ่าค่ะ น่ารักจนต้องดูสิบรอบจริงๆ และก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์กดไลค์ให้กำลังใจลิซ่าในแอป TikTok กันเยอะๆนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ ขอบคุณมากค่ะ
안에 더 많이 넣긴 했.
어, 머리 아파요. 먹고 싶어서.
다 먹어봤어요.